ตกลงเรียบร้อยแล้ว สวัสดีน้องทีด้วย
สวัสดีครับ
นะครับแหมพี่ขอสัมภาษณ์สักนิดนึง
นะครับ
ที่นี่บริการพอใช้ได้ไหม
โอ้บริการดีเลยครับผม
อันนี้เป็นรอบสองแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
รอบแรกที่รับรถไปแล้วนะครับ เห็นน้องนิวใช่ไหมเขาสัญญาว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและพวกกรองเกียร์ให้ด้วย
ใช่
วันนี้ก็คือกลับมารับบริการที่ร้าน
ครับผม
บริการก็ถือว่าใช้ได้นะ
บริการดีครับ
ตรงประตูเล็กๆน้อยๆอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็คือมีคนทำให้หมดเลย
ใช่ครับเขาจะมีรายการตรวจเช็คอะไรเขาก็ทำให้ตามรายการตรวจครับ
และ โอเคแนะนำได้นะ
ได้ครับผมก็เดี๋ยวอะไรนะมีมินงมินิอะไรที่เฮียเอามาจอดอยู่แล้วเครื่องผมเร่งอยู่
ขอบคุณมากๆนะไม่รบกวนแล้วสวัสดีครับฉันดูมีความสุขครับน้องที
ได้ครับขอบคุณมากครับครับผม
เยี่ยมไปเราโดโด้ส่งรถหน่อย
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น่ารักมากๆนะน้าแม่น้องทีเราอยู่บางแคนะครับ วันนั้นนะคือน้องทีเนี่ยซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็วันนั้นนะพี่พีไม่อยู่นะครับแล้วน้องนิวนะครับก็สัญญาว่าเดี๋ยวเราจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับกองเครื่องและพวกของเหลวทั้งหมดเนี่ยดูแลให้อย่างดีเลยนะครับวันนี้น้องทีก็กลับมาใช้บริการนะครับ เราไม่ได้ขายอย่างเดียวนะฮะเราก็มี maintenance นะครับเราก็มีการดูแลนะครับหลังการขายให้ด้วยนะครับถึงแม้จะหลักหมื่นก็จริงนะ นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น่ารักมากๆครับแม่น้องทีของเรานะครับ Mercedes-Benz นะฮะนะครับ E สองแปดศูนย์นะครับสวยๆก็เลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับนี่ฮะรายการเฮ้ยรถสวยอ่ะของเรานะครับฝากไว้หนึ่งรายการนะจ๊ะขอบคุณครับ